TOYOTA ALTIS ใครๆก็อยากได้อยากใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี 17 แล้วก็จะเป็นตัวรายละเอียด 1.8S ข้อมูลนะคะเบาะภายในนะคะ ไม่มีติดโทรมเบาะไม่มีทรุดไม่มีช้ำเลยนะคะ เครื่องเสียงเจ้าของเขาติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเล่นเกียร์ shift มือได้ด้วยนะคะ shift มือ เรามาดูรถยอดนิยมนะคะ ที่เป็นยอดขายดีเลยนะของ TOYOTA ALTIS ใครๆก็อยากได้อยากใช้นะคะ อันนี้เรามาดูกันก่อนข้อมูลนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี 17 แล้วก็จะเป็นตัวรายละเอียด 1.8S 1.8S ต่างกันยังไงนะคะ ตัวนี้มันจะได้ชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้บอดี้สีดำนะคะ ตัวรถรายละเอียดก็จะเป็น ตัวโลโก้ของโตต้านะคะ แล้วก็กระจังโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นออกแบบรุ่นปี 17 ตรงรุ่นเลยนะคะ ไฟตัวนี้ก็จะเป็น rain light นะคะ ดูได้เลย rain light ส่องสว่างกลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นออโต้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกที่ติดตั้งมาจากโรงงาน รุ่นนี้นะคะเป็นตัว 1800S ก็คือมันจะได้ชุดแต่งทั้งคันเลยนะคะ รอบคัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กปัดเงาจากโรงงานเลยนะคะ นี่ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดปียางกันก่อนนะคะ ปียางตัวนี้นะคะ จะได้สัปดาห์ที่20สัปดาห์ที่ 28 นะคะ ปี 23 นะคะ ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนกัน 4 เส้น แล้วก็รายละเอียดตัวนี้ปี 17 จะเป็นเครื่อง VVTi แล้วก็เครื่องยนต์ที่เป็นดูโอที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นสีส้มนะแล้วก็ตัวข้อมูลนะคะ ตัวนี้ก็ได้ชุดแต่งก็คือกันสาดนะคะ ที่เจ้าของเขาติดตั้งมา เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อน รุ่นนี้นะคะจะได้ภายในนะคะ ภายในที่เป็นสีดำนะดูได้เลยสีดำ ข้อมูลนะคะ เบาะภายในนะคะ ไม่มีติดโทรมเบาะไม่มีทรุดไม่มีช้ำเลยนะคะ คอนโซลนะคะ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนี้เพิ่มเติมตรงนี้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงเจ้าของเขาติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Android นะคะ สามารถเป็น Android เล่นได้ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็ตัวรายละเอียดก็ตรงกล้องนะคะ ก็จะมีบันทึกข้อความได้ด้วยนะคะ ตัวนี้บันทึกในรถแล้วก็นอกรถ อันนี้ติดตั้งมาเพิ่ม แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ เกียร์นี้ก็จะเป็นเกียร์หยักของโตต้าเลยนะคะ นี่ข้อมูลนะคะ เรามาดูพวงมาลัย multifunction ก่อน ตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวรถนะคะ ปรับเครื่องเสียงได้นะคะ ซ้ายขวาได้เลยนะคะ จากตรงนี้หมด แล้วก็ตัวนี้สามารถเล่นเกียร์ shift มือได้ด้วยนะคะ shift มือ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆแค่นั้นเอง แล้วก็กระจกปรับข้างที่เป็นไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทนะ รายละเอียดภายในสวยนะคะ ตัวข้างหลังรถเบาะนะคะ ตัวนี้ก็นั่งได้สบายเลยนะ สามารถชาร์จแบตข้างหลังเป็น Type C ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ทั้ง2ตัวเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ชาร์จแบตได้เลย เบาะไม่มีช้ำเลย หลังคาไม่มีโทรมไม่มีติดโทรมด้วยนะคะ ตัวข้างหลังรถนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้สเกิร์ตรอบคันและแถมจะได้สปอยเลอร์นะคะ เขาจะเขียนเลยนะคะ Toyota Altis แล้วก็ 1.8S นะคะ เป็นรุ่น E Sport นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ข้างหลังอยู่ที่2จุดนะคะ2จุดเดี๋ยวเรามาดูการบรรทุกของตัวรถกันก่อน ตัวรถนะคะข้างหลังนะ ตัวนี้ Altis นะคะ ใส่ของได้เยอะจุกกระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะคะ ตัวรายละเอียดรถนะคะ แล้วรถประวัติไม่เคยติดแก๊สนะ เรามีอุปกรณ์ฉุกเฉินจากโตต้านะคะ ตัวนี้เขาก็ให้มาด้วยนะคะ นี่ดูได้เลยท้ายสวยๆเนียนๆเลย ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน อุปกรณ์นะคะ ยางอะไหล่แม่แรงครบนะคะ เครื่องมือครบดูเลยซีลยางนะคะ ตะเข็บเดิมรถไม่มีแตะแน่นอนท้ายนะคะ รถสวยรถสวยกริบเลยนะคะ ฝาท้ายก็ไม่มีการไขการแกะอะไรทั้งสิ้นเลยน็อตเดิมๆกลมๆเลยเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันก่อน ตัวรถนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์เป็น1,800นะคะ เป็น VVTi นะคะ เครื่องยนต์ดูโอนะ ข้อมูลนะ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆเนียนๆเลย สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะคะ น็อตนะ น็อตซ้ายขวาไม่มีขยับเลยนะคะ น็อตกลมๆเลยนะคะ หน้าสวยนะ หน้าสวยด้วยนะคะ หน้าเนื้อสวย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อน ตอนนี้ข้อมูลนะคะ ตอนนี้ของ Toyota Altis 1.8S นะคะ ราคาตัวนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ 438,000 รถนะคะ ไม่เคยติดแก๊สประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดนะคะ รถไม่เยอะด้วยไมล์แค่แสนต้นๆ การันตีเรื่องการติดแก๊สของตัวรถไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็เอกสารเล่มพร้อมโอนนะ สดได้ไฟแนนซ์ได้ ถ้ายังไงสนใจรุ่นนี้ทักมานะ เดี๋ยวนี้แปะเบอร์ไว้นะคะ 088 016 4554 หรือ search ที่ 11 12 นะคะ ติดต่อนิดโดยตรงได้เลยนะคะ ทักมานะ